สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่อาจารย์ปิ่นโต Channel นะคะ วันนี้เรามามีเรื่องดีๆมาบอกนะคะ เกี่ยวกับสุขภาพนะคะ กับการหุ่นดี กับการดูแลตัวเอง กับโภชนาการสำคัญไหมคะผู้หญิงทุกคนต้องการหุ่นดีเนาะ วันนี้ขอแนะนำนะคะ เรามีนะคะ The Trainer หรือเทรนเนอร์นะคะ มีประสบการณ์มา 10 กว่าปีในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ดูแลเรื่องโภชนาการนะคะ เดี๋ยวเรามารู้จักเขาเลยค่ะนะคะ คือน้องคุณชายนะคะน้องชายนะคะ เป็นเทรนเนอร์ของเรานะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เราจะเป็นตัวขอเป็นพิธีกรนะคะ วันนี้ขอยิงคำถามกับเทรนเนอร์นะคะ เทรนเนอร์ชายนะคะว่าทำอย่างไรให้เราหุ่นดีคะ เทรนเนอร์ชายมีอะไรมาบอกกับเพื่อนๆในเพจนะคะ หรือว่า YouTube ของจำตัวบ้างคะ อยากหุ่นดีทำอย่างไรค่ะ
สำหรับ สำหรับเทรนเนอร์นะครับ เจอคำถามนี้เยอะมากเลยนะครับว่าทำยังไงให้หุ่นดีนะครับจริงๆแล้วนะครับ หุ่นดีเนี่ยมัน เราต้องมองก่อนว่ามันมาจากพื้นฐานอะไรบ้างอย่างเช่น พันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ของคนในครอบครัวอย่างเช่นเราไม่ได้อ้วนหรือไม่ได้ผอมนะครับสมมุติว่าคนอ้วนก็ออกกำลังกายนะครับหรือควบคุม การกินนะครับส่วนคนผอมก็กินยังไงให้เพิ่มขึ้นนะครับส่วนคำถามที่บอกว่าทำยังไงให้หุ่นดี
หุ่นดีค่ะ
ทำยังไงให้หุ่นดีผมบอกเลยครับว่าออกกำลังกายครับ
โอเคค่ะ จากนั้นคำถามต่อไปค่ะทำยังไงให้หุ่นดีและสุขภาพดีด้วยค่ะเทรนเนอร์มีอะไรมาบอกคะ
อ่า คราวนี้หุ่นดีบวกสุขภาพดีในนิยามของผมนะครับหุ่นดีเนี่ยมันเกิดจากการบิวสัดส่วนคือ ทำให้ strength คือมีการยกหนักมาเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้น หน่วยของกล้ามเนื้อเนี่ยมันก็จะมีอาการ firm นะครับ firm เมื่อ firm แล้วเนี่ย เราก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกระฉับกระเฉงนะฮะกล้ามเนื้อมีลายมีสัดส่วนเนี่ยเราเรียกว่าหุ่นดีแล้ว คำว่าสุขภาพที่ดีเนี่ยมันจะต้องเกิดจากเขาเรียกว่าทำยังไงไม่ให้เหนื่อยง่ายนะครับมันมาจากภายในนะครับ ครับผมเพราะฉะนั้นสุขภาพดีเนี่ยมันต้องบวกขึ้นมาแล้วว่า หุ่นดีเนี่ยเล่นเวทอย่างเดียวได้ไหมโอเคได้ครับสุขภาพดีเนี่ยผมว่ามันจะต้องมีการที่พัฒนาระบบหัวใจเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วครับเพราะมันต้องมาจากภายใน
โอเค
ฮะ
งั้นคำถามต่อไปสุดท้ายค่ะ มีการดูแลโภชนาการกับการออกกำลังกายและหุ่นดีอย่างไร รวม3คำถามนะคะว่าจริงๆแล้วการดูแลโภชนาการสำคัญไหม
โอ้โหคำถามนี้ ถามว่าโภชนาการสำคัญไหมจริงๆแล้ว
สำคัญไหม
จะมีนิยามยำหนึ่งนิยามนะครับคำหนึ่งที่ผมเคยได้ยินมาซิกแพคหลายคนออกกำลังกายเนี่ยอยากถอดเสื้ออยากโชว์ซิกแพคผู้หญิงอยากมี LS เลข11ซิกแพคอยู่ที่ไหนครับอยู่ในครัว รู้ไหมครับว่าอยู่ในครัวคืออะไร
ตัวคืออะไรคะ
คืออาหารนั่นเอง
อาหารนะคะ
ใช่ครับไม่ใช่ไปซิทอัพหรือ
<laughs>
ไปเล่นหน้าท้องในครัวไม่ใช่นะครับ
ใช่โอเคค่ะ
ออกกำลังกายเล่นหน้าท้องเนี่ยก็อยู่ในยิมปกตินี่แหละครับวิ่งก็ในสวนสาธารณะเหมือนเดิม เล่นฟิตเนสก็อาจจะเป็น home gym หรือ ไปสถานที่ออกกำลังกายทั่วไปนะครับแต่
อาหารเป็นยังไงคะอาหารเป็นยังไง
อาหาร ในคำว่าในอยู่ในครัวเนี่ยหมายถึงเราต้องเสิร์ฟจากในครัวเนี่ยมาให้มันมีคุณภาพนะครับในสัดส่วนของอาหารต้องมีประเภททั้งโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรต
อืม ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือพวกเกลือแร่และวิตามินต่างๆนะครับ
โอ้สำคัญจริงๆเลย
อ่าสำคัญครับสำคัญมากครับ
แสดงว่าอยากจะหุ่นดีแล้วผอมอย่างเดียวไม่มีคุณภาพนะคะต้องมีโภชนาการที่ดีหุ่นดีสุขภาพดีมีกล้ามเนื้อฉะนั้นเมื่อหุ่นดีแล้วทุกอย่างก็คือถ้ามีทุกอย่างอาหารครบออกกำลังกายครบใช่ไหมคะแล้วก็หุ่นดีอย่างมีสุขภาพแต่ไม่ใช่ผอมอย่างเดียวนะคะดังนั้น
ครับ คือ คือนิยามของผมอีกคำหนึ่งนะครับผมจะชอบแซวลูกค้าหรือว่า member ของผมที่มา train นะครับผอมเนี่ยอาจจะใส่เสื้อผ้าอาจจะดูปกคลุมแล้วมันดูสวยแต่ถอดเสื้อผ้าเนี่ยมันไม่ได้ดูสวยและเซ็กซี่เลยนะครับแต่ถ้าเกิด
อืม อืม อืม
firm สุขภาพดีเนี่ย ใส่เสื้อผ้ามันก็ดูดีพอถอดเสื้อผ้าเนี่ยพอถอดเสื้อผ้าออกมาเนี่ยมันยิ่งดูดีไปอีกนะครับ
ยอดใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นโอเควันนี้ขอบคุณได้ความรู้เยอะๆมากๆจากเทรนเนอร์ชายนะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ